ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะได้นำส่วนราชการพร้อมภาคเอกชนมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอปรางกู่จำนวน4หลังค่ะ นายสำรวยเกตกุลค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายธุรกิจเอกชนได้มอบบ้านตามโครงการสร้างซ่อมบ้านให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้เฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกันเนื่องในงานเฉลิมฉลอง 238 ปีจังหวัดศรีสะเกษโดยใช้เงินจากกองทุน 238 ปีหลังละ 50,000 บาท และฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นตลอดจนประชาชนในพื้นที่ร่วมสมทบนะคะโดยหลังแรกได้มอบให้กับนางเผือกชัยศรี สะค่ะซึ่งเป็นราษฎรอยู่บ้านเลขที่ 64 หมู่ที่ 1 บ้านกอกหวานตำบลโพสีอำเภอปรางกู่ซึ่งมีฐานะยากจน ที่อยู่อาศัยเดิมไม่มั่นคงแข็งแรงและไม่ปลอดภัยค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะค่ะก็ได้มอบบ้านหลังที่2ให้กับนายสรยาศรีเลิศค่ะบ้านเลขที่ 80 หมู่ที่ 7 บ้านนาเวียงตำบลสมออำเภอปางกลู่ฐานะยากจนค่ะที่อยู่อาศัยเดิมเนี่ยไม่มั่นคงแข็งแรงผุพังจนไม่ปลอดภัยค่ะหลังที่3นะคะก็ได้ร่วมกันมอบให้กับนางวารีบุตรดีค่ะบ้านเลขที่ 93 หมู่ที่ 7 บ้านไห่ตำบลพิมายเหนืออำเภอปรางกู่ฐานะยากจนค่ะสามีหย่าร้างอาศัยอยู่กับลูกสาวที่มีอาการผิดปกติทางสมองค่ะบ้านหลังเดิมปลูกด้วยไม้ยูคาลิปตัสไม่มั่นคงแข็งแรงส่วนหลังที่4ค่ะก็ได้ร่วมกันมอบให้กับนางทุมบุญเหลือบ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 6 ค่ะบ้านขอนแต้ตำบลสำโรงปราสาทอำเภอปรางกู่สภาพครอบครัวนะคะมีฐานะยากจนค่ะบ้านหลังเดิมไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ปลอดภัย โอกาสนี้นะคะหน่วยงานราชการและภาคเอกชนค่ะก็ได้ร่วมกันมอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ให้กับทั้ง4ครอบครัวผู้ยากไร้ค่ะก็เป็นการแบ่งปันความสุขและฮักแพงโดยไม่ทอดทิ้งกันค่ะ